จากรายงานที่เพิ่งได้รับโตเกียวเหมือนจะเผชิญกับแผ่นดินไหวรุนแรงแบบเต็มพิกัด ตอนนี้มีรายงานที่ยังไม่ยืนยันว่าพื้นที่กว้างหลายแห่งได้จมลงใต้ท้องทะเล โปรดติดตามข่าวคืบหน้าต่อไป
โทนี่
โทรไปแล้ว แต่สายเกินไป
มันไม่แน่เขาอาจจะหนีออกมาทัน มันยังไม่แน่หรอก
แฮร์รี่